สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาดูแนวทางตัวเลขหลายๆซองที่เข้าตรงเข้าแม่นในงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนไว้นะฮะวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ เริ่มกันที่แนวทางคนมีโชคนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซองที่มาแรงมากๆนะครับ เข้าต่อเนื่องติดต่อกันหลายงวดนะครับ นะก็เกือบจะบอกได้ว่ามาทุกงวดเหมือนกันนะครับ มีแค่ไม่กี่งวดนะครับที่หลุดไปนะครับ เอาละครับ งวดที่แล้ว เก้าสองสี่แปด เสียดายที่สลับคู่กันอยู่นะครับ มาดูกันที่ สิบหก กุมภาพันธ์มาแล้วนะครับ บนเด่น แปด ล่างเด่น ห้า สำหรับชุดคู่บนนะครับ ก็จะมี แปดสอง แปดหก แปดเก้า หนึ่งแปด เจ็ดแปด สามแปด ส่วนล่างเป็น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สองห้า หกห้า เก้าห้า นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ หลายๆงวดนี้ก็ตัวเลขชอบที่จะสลับกันนะครับ บนให้ล่างล่างขึ้นบนนะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับที่เข้าตรงในงวดที่ผ่านมานะครับ ในชุดเด่นก็เข้านะครับ ชุดเด่นชุดเน้น แปดสี่สี่แปด นะครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ งวดล่าสุด แปดสี่ ชุดเน้นงบน้อยก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ งบน้อยให้มาที่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ มี เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ตัวกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับ งวดนี้ แล้วก็ใบเต็มนะครับ ใบเต็มของสูตรให้ด้วยใจนะครับ อ่าลืมบอกนะครับว่าถ้าจะจับชุด สาม ตัวเนี่ยก็ให้วินหลัก สอง กับหลัก สี่ นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น สองเก้าเจ็ด สองเก้าศูนย์ สองศูนย์เจ็ด สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนชุด เอ่อ สองตัวที่เน้นให้นะครับ เป็นชุดใบเต็มนะครับ ก็จะมี สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ สาม ตัวก็มีตัวเด่นเป็นหลัก สอง หลัก สาม และหลัก สี่ นะครับ นะ ใบเต็ม ใบเน้นก็เน้นไปที่ สอง กับ สี่ อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่กำลังเดินดีนะครับ นั่นก็คือแอดดุยพรันนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าแอดดุยพรันสอบผ่าน เข้าติดต่อกันหลายงวดนะครับ นะ งวด สอง มกราคมนี้ก็ สาม ตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดหก สิบเจ็ด มกราคมก็มี เจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่ได้ เก้าสอง ตัวกลับบนนะครับ มาดูกัน สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ แอดดุยพรันวางแนวทางที่ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม สี่ศูนย์หนึ่ง มี ศูนย์หนึ่ง มี แปดสาม มี แปดหนึ่ง มี แปดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นใบแนวทาง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ขอบคุณทางเจ้าของข้อมูลแอดดุยพรันนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง แปดสามแปดเจ็ด นะครับ ส่วนเจ้าพ่อสายวิ่งนะครับ อาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับ ก็ช่วงนี้วิ่งแม่นนะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ วิ่งแม่นนะครับ เข้าต่อเนื่อง ตัววิ่งนะครับ งวดล่าสุดให้วิ่งสองกับแปดนะครับ สองขึ้นบนแปดลงล่างนะครับ งวดนี้ตัววิ่งนะครับ เด่นบนเด่นล่างก็คือสามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบสายวิ่งนะครับ เก็บตกเลขดังตามกระแสนะครับ พ่อช่างคมงวดที่แล้วก็เสียดายนะครับ ให้สี่เก้าออกสี่แปดนะครับ ส่วนเพื่อนให้มาหลุดนะครับ งวดที่แล้วก็เกือบเหมือนกันนะ มีสามเจ็ด สามแปดนะครับ ก็แต้มเดียวนะครับ งวดนี้พ่อช่างคมให้มาที่เด่นเก้ากับศูนย์ เน้นศูนย์นะครับ มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า สอง เอ่อ สามตัว ห้าเก้าสี่ หกศูนย์สาม นะครับ ส่วนเพื่อนให้มานะครับ ให้วิ่งหนึ่ง มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งใบแนวทางนะครับ ที่การันตีความแม่นนะครับ นั่นก็คือเลขแปดทิศพิชิตความจนหรือว่าหวยทองคำนะครับ ก็ให้โชคอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดล่าสุดให้เก้าสองเด่นเก้านะครับ เข้าตรงนะครับ นี่นะครับ ให้เก้าสองเด่นเก้าเข้าตรงนะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวกลับนะครับ ในงวดล่าสุด แต่ก็เข้าตรงนะครับมาดูกันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สายวิ่งสายรูด สี่ กับ หก นะครับ จับคู่ให้แล้ว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่หก หกสอง หกเก้า หกเจ็ด หกห้า แล้วก็ หกสี่ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบแนวทางนะครับ ที่หลายๆท่านติดตามอยู่นะครับ นะ ลองดูนะครับ งวดนี้เด่น สี่ ก็จะเป็น สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่แปด สี่หกเด่น หก ก็จะเป็น หกสอง หกเก้า หกเจ็ด หกห้า แล้วก็ หกสี่ นะครับ เลขแปดทิศพิชิตจนนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ ที่ต้องบอกว่ามาแรงทีเดียวนะครับ ช่วงนี้เข้าติดติดกันเลยนะครับ ผังเลขเด็ดนะครับ งวดล่าสุดได้บนได้ล่างนะครับ สองเก้า ตรงๆ แปดสี่ ได้ตัวกลับล่างนะครับ สายวิ่งก็ยังสอบผ่านนะครับ แปด กับ สอง นะครับ นี่นะครับ สถิติย้อนหลังก็ต้องบอกว่ามาทุกงวดไม่หลุดเลย ไม่มีหลุดนะครับมาทุกงวดสายวิ่งสายรูด อ้าว มี เอ่อ หนึ่งธันวานี่แหละที่จับคู่ไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าตัววิ่งก็ยังเข้านะครับ นอกนั้นคือส่วนใหญ่จะมาบนมาล่างเนี่ยหลายงวดนะครับ ช่วงหลังๆนะครับ มาดู สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ มาแล้ว ชุด เอ่อ ในตัวกรอบชุดเด่นนะครับ ก็จะมี เจ็ด มี หก มี แปด มี เก้า นะครับ นะวันนี้รู้สึกจะให้เลขสูงนะครับสำหรับสายวิ่ง เจ็ด หก แปด เก้า นะครับ จับคู่ที่ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ แล้วก็ เก้า ห้า นะครับ เอาละครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เด่นหลักหก เด่นหลักเจ็ด เด่นหลักแปด แล้วก็เด่นหลักเก้านะครับ นะมีหลายๆงวดเหมือนกันนะครับ ในชุดสายตัววิ่งเนี่ยเข้าสามตัวนะครับ อย่างงวดนี้ก็ เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ มาดูเอาให้รวยนะครับ งวดที่แล้ว สายวิ่งนี่ผ่านนะ หก นะครับ แต่ว่าจับคู่อาจจะ พลาดไปนิดเดียวนะครับ พลาดไปเนี่ยมีหก เอ่อ มีหก สอง มีหก เก้า นะครับ นะก็ถือว่า ใกล้เคียงอยู่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เอาให้รวยเด่นเก้านะครับ มี เก้า สอง เก้า หก เก้า แปด เก้า ศูนย์ ถ้าจะจับชุดสามตัวก็จะมี เจ็ด มี สี่ มี เก้า นะครับ เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สอง สี่ เก้า หก สี่ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า เก้า หก เก้า เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ เอ่อ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งใบนะครับ ที่หลายๆท่านตาม เอาละครับ มาปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งใบที่หลายๆท่านถามมานะครับ แล้วก็กำลังเดินดีด้วยนะครับ ปี หกเก้า นี้ไม่หลุดเลยนะสำหรับ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ งวดล่าสุด สาม สอง เก้า สอง เก้า เข้าสองตัวบนตรงๆสำหรับ สองเก้า นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ นะครับ แนวทางเด่นห้า เด่นห้า เด่นหนึ่ง รองหนึ่งนะครับ มี ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สอง ห้า แปด ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด นะครับ แล้วก็มีชุดสองตัว เด่น หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ ตัวรองนะครับ หนึ่ง สอง แปด เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ระวังเบิ้ล หนึ่ง ห้า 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 หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีทุกท่านครับ